สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้มาบ้านของพ่อแต้มเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดพ่อแต้มงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าพ่อแต้ม จะเน้นจะย้ำให้ชุดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแต้ม
ครับผม
หลักก็ยังเดินดีนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นหลักหน่วย
หลักก็ยังเดินดี
อืม
อ่าเลขเด่นนี่พี่น้อง พอแต้มมันก็ว่ากันให้นี่ครับบนให้เด่นหนึ่งกับสองเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็พ่อเพิ่นว่าตรงๆหนึ่งกับสองนี่ให้อยู่หลักหน่วยท่านผู้ชม พ่อถ่ายจับหลักร้อยศูนย์ใส่นี่ก็ ศูนย์เจ็ด
อืมโอ้
เอา
ยเนี่ย
น้ำมากตะลักนะพ่อเนาะ
เออแม่น
เขาตะเล็กวิ่งกับหลักนี่ครับบนนี่สองหลักหน่วย
ที่ได้ยังวะ
อืม
นี่สูตรอันงวดที่ผ่านมา
ครับ
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
หลักหน่วย
อ่า มาสองวันนี้ได้เก้ากับศูนย์
แม่น
ท่านผู้ชมได้เก้ากับศูนย์
เออแต่ว่าจะมาลองลองอันนี้สูตรเก่าแต่ว่าหลักสิบนี่เป็นสูตรใหม่
ครับ ครับ อืม สูตรหลักหน่วยนี่เอาสูตรเก่า
แม่นหลักหน่วยสูตรเก่า
ครับ หลักสิบเปลี่ยนสูตรใหม่
กะ ก็ลองเบิ่ง
อืม
อันนี้อันนี้คือหลักหลักสิบ
หลักสิบ
แม่น
ครับผม
แต่มันเขียนคนละเทือมันก็เลยมันกลับกันอยู่ข้างนี้ยี่ก็ศูนย์สองกันวะ
อ่า ครับผม อ่า
อันนี้ละสามกับแปดกับสาม
อ่าอันนี้ถ้าเป็นสูตรใหม่มาพอเนี่ย
อันเป็นสูตรใหม่
ถ้าเป็นสูตรใหม่คืองวดที่เราก็จะได้ศูนย์สอง
แม่น
งวดนี้ได้แปดกับสาม
อืม แม่น
เอาได้สองตัวหนึ่งตัวนี้
ได้เท่านั้นแหละสี่คู่
ได้สองตัวหนึ่งสี่คู่
แม่น
โอ้หน่อยลงสี่คู่เท่านั้นท่านผู้ชม
เออสี่คู่
สี่คู่เท่านั้นนะครับเอา
ครับ
ห่างได้หน่อยลงก็เก่าพี่น้อง จับใส่สูตรใหม่ ครับ
เพราะว่าหลักหน่วยตัวเก่านั่นล่ะ
ครับผม
สองแผ่นเนาะคนอย่างละแผ่นเนาะ
ครับเอาเดี๋ยวจังไอ
อืม
ล่างจังอะไรพอ อันนี้ไปก่อนบน
ห้องเราวันนี้
ห้องนะครับ อืม สิบหก ตุลาคม พอแต้มเพิ่นเปลี่ยนอ่าหลักสิบเด้อพี่น้องได้อเปลี่ยนสูตรหลักสิบ
แม่น
นะครับเอาสูตรที่มันเดินเข้ามาแทน สูตรที่หลุดนะครับพอแต้มมันก็เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเลขเด่นก็ยังแม่นอยู่นะพอเนาะ พอเพิ่นจับให้ชุดเด่นหนึ่งกับสอง
หลัก แม่นหลักหน่วยถือว่าเขาอืม
เข้าครับ บน เก้ากับศูนย์ โอ้มาเก่าแทบกว่าผมกระเด็นอยู่ที่เก่างวดเนี่ย บน อืม
ถ้าบ่เด่นให้ดอกเลขสี่หางหนึ่ง
เลขสี่หางนะพอเนาะกระเด็นสุคู่นะครับพี่น้องหน่อยคู่
แม่น อืม วันนี้มันหลักสิบมันได้
ครับ
ยังหันแปดกับสามบ่
หลักสิบแปดกับสาม
อันเนี้ยเฮาหลักสิบงวดก่อน
อ่า
มันไปเป็น
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง
อ่า หลักสิบห้าหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาไปอยู่ล่างไปลงล่างอืม
เออ แต่ว่าสังเกตด้วยส้นเก่าดิ
แล้วพ่อ
เห็นบ่
อืมชนกันที่เก้า
มัก ส้นกันที่เก่าเด้
ครับ
แต่ว่าสิบ่เน้นให้ดอก
แต่ว่าเก้ากับศูนย์เนี่ยพันให้ล่างพันมาบนศูนย์น่ะ
อันนี้มันได้แปดกับสามเนาะ
มันว่าพอแต้ม
แม่น
งวดที่แล้วให้เก้ากับศูนย์ล่างมาบน ท่านผู้ชมศูนย์มาหลักสิบบน หลักสิบแปดกับสาม นะครับ หลักหน่วยเก้ากับศูนย์พอเขียนใส่นี่ในเนื้อวิ่ง
อันนี้วะโอ้วิ่งบ่เอาวิ่ง
ครับผม อ๋ออ่าผู้เพิ่น มักเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม
วานบ่พลาดแท้งวดนี่เก่านี่จังได๋ก็มักแฮงแหม
เก่าในกับมาอ่านบ่
คิดว่า
คิดว่าพอเพิ่นว่า
เพราะมันซ้นกันหลายสูตรแม่เก่านี่แหม
ครับ อืม หลักสิบแปดกับสามเด้อพี่น้องเด้อหลักหน่วยเก้ากับศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์
ครับอัน
อืม
หลักร้อยมันหันมันมันได้เก้ากับศูนย์เนาะ
แม่นพอ
วันนี้ก็จะลองเอาไปเบิ่งเนาะเออหลักร้อยมัน
อ่า ลอยใส่เลยพอ
อืม เธอเป็นยังโศกนะ
ครับ
งวดนี้มันได้สี่กับห้า
หลักร้อยสี่กับห้า
แม่น
จะว่าหาสามศูนย์บ่นี่
<laughs>
<laughs>
หาร
อืม
งามอีหลีเนาะสามศูนย์นี่ก็ได้
ครับ อ่า
เก้ากับศูนย์นี่มานำกันได้บ่พ่อเลขวิ่งนี่
บ่บ่เคยมานำกันจักเทื่อแหม
อืมบ่มา
อืมไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ
อืม
ครับ
แม่น
เอาเด่นซ้ำกัน
ต่อกระเด็นเด่นให้หมู่อยู่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้
ค่ะ
อ่า
โลโก้กันเนาะ
ใส่โลโก้กันพอครับผม
อืม
หลักก็ยังเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมานี่พลาดแต่หลักสิบหลักหน่วยเดินดีเลขเด่นก็ยังเดินดี หนึ่งกับสองกับมาสอง ท่านผู้ชม นะครับ งวดนี้ก็พอกันว่ามาแท้ๆล่ะหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย
มักเก้านี่ไหมเลข
มักเก่าดีกว่า
แม่น
อืม เด่นที่เก่าได้อพอแต้มเพิ่นว่า
เก้าหรือศูนย์นะ
ครับผม
สองหางนี่เนาะ แต่ว่า ศูนย์นี่ก็งามในเลขงวดนี้จะไปบนไปล่างศูนย์
ครับ อืม
เพราะว่า นี่ไหม
ครับ
งวดหนึ่งเห็นบ่
ครับผม
สองกับสาม
สองกับสาม
เออมาสอง
มาสอง
วันนี้มันได้ศูนย์กับหนึ่งไหม
สูตรนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง
แม่น
ชนกันที่ศูนย์นี่พอ
ก็ยังว่าเนาะเออ
เนาะ ชนกันที่ศูนย์ นี่ครับ
ยังว่า
ผู้ใดมักศูนย์กัน
เออ
หรือมีตัวที่ชอบจับใส่ศูนย์ในเลยพอมันมาศูนย์กระเด็น
ศูนย์กระเด็น
เก้ากระเด็น
แม่นเก้ากระเด็น
แต่ว่ามันจะประมาณสูตรนี่เพราะว่ามันชนกันที่ศูนย์นี่พอสูตรนี่
ก็ยังว่าเนาะ
อืม
เหมือนมันส้นสองเนาะ
มันชน ครับชนกันที่สอง
สูตรหลักหน่วยเฮามันได้หนึ่งกับสองเออ
นี่ งวดนะเห็นปะ
เออ
นี่มันชนสองมันก็มาสองนี่
ส้นสองมาสอง
นี่ครับสูตรนี่
อืม
ชนกันที่สองนี่มาสอง
อืม
นี่ครับหลักหน่วยนี่
วันนี้มันได้ศูนย์กับหนึ่งมันก็สิส้นศูนย์เนาะ
นี่ครับ อืม งวดนี้ชนกันที่ศูนย์ท่านผู้ชม
เดี๋ยวออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
มานำกัน
ย้านอยู่ ย้านอยู่พ่อ
มานำกัน
<laughs> จังว่าถามเบิ่งว่าเก้าศูนย์มานำกันได้บ่ซั่นดอก
ถ้าศูนย์กระเด็นนี่งวดนี่ท่านผู้ชมผู้ใดมักศูนย์
แม่นแม่นศูนย์กระเด็นนี่
ค่ะ
อืมเอา นี่
เอาตามสั้นมันก็บ่หลายหางดอก
ถ้าวิ่งอ่ะเด่นทั้งสองตัวเลยบ่พอเก้ากับศูนย์เนี่ย
ตัดบ่ได้ไหม
ตัดบ่ได้เด้อเพิ่น
กลางเก้ากับศูนย์นี่
อ่า บนมาแท้พอแต้มมานี่ครับเก้ากับศูนย์นี่ วิ่งคือวิ่งเก้ากับศูนย์แต่
แม่น
คันคันพอแต้มว่าถ้าไปเน้นเก้าก็เสียดายศูนย์แต่ว่าเบ้าเท่า เน้นที่เก้าอยู่ครับบนก็ได้
อืม
ผู้ใดมักนี่ก็ วิ่งเก้าเลยครับ
แม่น
อืม แต่ผู้ใดคันมักตัวร่องก็คือศูนย์เบาเท่าว่า ศูนย์ นะครับเอา
เฮามักนี่น่ะ
หลัก ถ้าเลขวิ่งพอแต้มได้พี่น้องเด้อสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นเก้ากับศูนย์ครับวิ่งเก้ากับศูนย์ชุดบน หลักสิบแปดกับสามหลักหน่วยเก้ากับศูนย์สังเกตเห็นไหมพี่พี่น้องหลายสูตรก็ชนกันที่ศูนย์ นะครับจับใส่กันในสี่คู่เท่านั้นตรงๆ สามเก้าสามศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์หลักร้อยพอแต้มงวดนี้สี่กับห้า นะครับผม จับใส่เบิ่งเอาด้วยพี่น้องผู้ใดมักหลักร้อยตัวใด งวดที่ผ่านมาจับหลักร้อยใส่ก็ได้ศูนย์เจ็ดสองศูนย์หกสอง
นี่ นี่เปรียบเทียบอยู่ดิ
ครับ
เบิ่งดู
อืม นี่
<laughs> งวดที่ผ่านมาได้นี่
ครับชนสอง ศูนย์
<laughs> มานำกันศูนย์
อืมมานำกัน อืม งวดนี้มีแปดแปดศูนย์อ๋อ
<laughs> แปดศูนย์
นี่ท่านผู้ชม นี่
<laughs>
อ่าพอแต้มมาแปดศูนย์ ถามาขึ้นมาตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม
พอเฮาก็เบิ่งว่ามันส้นทั้งแปดทั้งศูนย์นะมันสิมานำกันบ่หรือบ่มาเฮาก็บ่รู้เนาะ
ครับ อื ม
อืม
นี่ครับสูตรนี้ชนกัน
ครับ
เอาแต่ว่าพอแต้มได้สี่คูได้พี่น้องได้กว่านี่
สี่คู่
สามเก้าสามศูนย์ตัวเน้นแปดเก้าแปดศูนย์ตัวรอง หรือผู้ใดจะเน้นทั้งสี่คู่กับว่าเป็นอย่างตรงๆนะพอเนาะ
ครับผม
อ่าครับผมแคปหน้าจอท่านผู้ชม
อืมตรงๆ
บนอย่างเดียวพ่อแต้มครับผม เอาขอบคุณพ่อแต้มครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ